โอเคค่ะ ก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้บุ๋มก่อนแล้วกันนะคะทุกคน ก็กดกันหรือยังเอ่ย ถ้ากดแล้วไปดูคลิปกันเลย เย้
Sing like, sing like, party like.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง Swiftie Craftmer เช่นเคยนะคะทุกคน ว้าว และก็วันนี้นะคะทุกคนเราก็มาอยู่กันในเกม Minecraft กันอีกแล้วนะคะทุกคน ซึ่งตอนนี้นะคะทุกคนเราก็มาอยู่กันใน Minecraft สร้างไปเรื่อยนั่นเองนะคะ ก็สำหรับในวันนี้นะคะทุกคนบุ๋มก็ไปเจอบ้านหลังหนึ่งที่น่าสร้างมากๆเลยค่ะทุกคน แต่ว่าบุ๋มเองก็ไม่สามารถสอนสร้างได้ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะทุกคน ก็เลยมาเป็นคลิป Minecraft สร้างไปเรื่อยนั่นเอง <laughs> นั่นเลยค่ะเออเดี๋ยวบุ๋มขอลองร่างก่อนนะคะขั้นแรก อ่ะ อันนี้สมมุติเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค อันนี้จะเป็นแบบที่บุ๋มคิดหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะทุกคน ด้วยความที่ว่าบ้านหลังนี้มันเป็นบ้านที่แบบบ้านโมเดิร์นที่หลังใหญ่ด้วยนะคะ แต่อาจจะไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น เดี๋ยวบุ๋มจะแปะรูปที่บุ๋มได้ไปได้แรงบันดาลใจมาให้ทุกคนดูเนาะ ก็สำหรับวันเสาร์เราก็จะไม่ทิ้งรายการสร้างไปเรื่อยอย่างแน่นอนนะคะทุกคน นี่ สมมุตินะคะมันจะเป็นหน้าตาประมาณนี้ก่อน แล้วตรงเนี้ยบุ๋มรู้สึกได้ว่ามันจะมันจะยืดออกมาใช่ไหม แต่ว่าตรงนี้มันจะไม่เท่ากัน เราก็เลยจะใช้เป็นไดโอไรค่ะทุกคน นี่เลย ใครที่สร้างตามก็ต้อง <laughs> ดูดีๆนะคะ คืออันนี้บุ๋มสร้างแบบยังไงอะ ตามแบบนะคะ แล้วก็ใส่ความเป็นตัวเองลงไปนิดนึง อืม สมมุติมันประมาณนี้นะคะทุกคน ไม่สมมุติเลยเอาเลย อ่า บุ๋มคิดว่ามันประมาณนี้ แล้วเราก็วางขึ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สี่ก็พอมั้ง ป่ะ โอเค เฮ้ย ห้าดีกว่า ห้า หก เอ้ย หกเลย เพราะว่ามันยังเหลืออีกเยอะเลยนะคะทุกคน เราต้อง อ๋อ บุ๋มต้องใช้อีกสีหนึ่งก็คือใช้เป็นสีส้มแล้วกัน อ่ะ เพื่อความสบายใจนะคะ ตรงนี้มันจะเป็นประตูทางเข้าขนาดใหญ่นะคะทุกคน ซึ่งเราก็จะเอาประตูจริงอะมาไว้ตรงนี้ แล้วเราก็จะใช้ประตูอันนี้ เหมือนทำเป็นประตูเหมือนกันนะคะ ก็วางขึ้นมา อืม อันนี้วางขึ้นมาจนสุดตรงนี้เลย อ่า มันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ ซึ่งมันจะถึงประมาณนี้นะคะ อือฮึ นี่ โอเค <laughs> โอ้โห โอ้โห บุ๋มทำอะไรเนี่ย เฮ้ย มันจะเป็นระเบียงอีกทีหนึ่งใช่ไหม ซึ่งตรงนี้มันจะเป็นสีอะไรก็ไม่รู้ดำๆ บุ๋มก็จะใช้เป็นสีเทาเข้ม เอ๊ะ ดีไหม มันจะได้ดูมีมิติ อืม สีดำๆ บุ๋มว่ามันดำเกินไปบางที <laughs> อ่า เป็นแบบนี้ แล้วก็เหมือนว่าอันนี้จะไม่สีมันมันเข้าไปอีกนิดนึง อยู่ประมาณตรงนี้ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมีสีขาว แบบนี้ ปึ๊บ อืม แต่มันจะไม่ได้เชื่อมกันนะ อันนี้มันจะสูงกันนิดนึง มันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ นี่เลย อู้ใช่ไหม อืม แต่บุ๋มจะวางไว้ประมาณนี้ ซึ่งอันนี้บุ๋มคิดผิดนิดนึง มันต้องเหยียบมาอีกนิดนึงนะคะ แล้วมันก็จะวางเข้ามาประมาณนี้ อ่า เรียบร้อย ซึ่งมันก็อาจจะหน้าตาไม่ได้เหมือนแบบว่า อันนี้สักเท่าไหร่นะ <laughs> เท่าที่บุ๋มรู้สึกได้ แล้วเราก็จะใช้เป็น cobblestone นะคะทุกคน เอ่อ บุ๋มจะวางตรงนี้ ปึ๊บ นี่ เป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ ซึ่งข้างบนเนี่ย เราสามารถปิดไปได้เลยนะคะ ปึ๊บปึ๊บ มันก็จะเป็นแบบนี้ แต่ว่าตรงนี้เราจะทำการทำช่องเว้นๆไว้ นี่ มันก็จะเป็นแบบนี้แล้วนะคะทุกคน อื้อหือ <laughs> รู้สึกว่ามันใกล้ความจริงเข้ามาทุกที แล้วบุ๋มก็จะใช้กระจกแผ่นที่น่ารักของเรานะคะ ทำแบบนี้ไว้ค่ะ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ถึงมาตรงนี้ ตรงนี้ก็ทุบไปค่ะ ดูนะ มันจะเป็นแบบนี้ อืม อือฮึ เอ๊ะ ไม่ดีกว่า <laughs> บุ๋มว่ามันไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ ไม่ดีไม่ดี เอาเป็นใบไม้มาวางเฉยๆ อืม ไม่ได้ เป็นอันนี้ด้วยดีกว่า อือฮึ นี่ แล้วตรงนี้ก็เปลี่ยนเอาเป็นอย่างอื่นแทน <laughs> ถึงตรงนี้ อ่ะฮะ แล้วตรงนี้เราก็มาทำเป็นกระจกบล็อกใช่ไหม ตามในรูปนะคะ บุ๋มก็ได้แรงบันดาลใจมาจากสิ่งนี้ แต่ว่ากระจกนะบุ๋มขอเป็นกระจกดำแล้วกัน มันจะได้ให้ความรู้สึกที่มันเข้มกว่านะคะ ชึบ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  ก็อันนี้ทำแบบนี้ อือปึ๊บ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  อืม โอ้โห มองแทบมองแทบไม่เห็น มองทอบอะไร <laughs> มองแทบไม่เห็น เป็นลักษณะนี้ ซึ่งตรงนี้ก็เอาไว้แค่นี้ แล้วตรงนี้เราก็จะวางเป็นพวกหญ้า ต้นเฟิร์น ต้นดอกไม้ อะไรก็วางไปนะคะ อือฮึ ก็บุ๋มวางเป็นต้นเฟิร์นเล็กๆ นี่ โอ้โห <laughs> น่ารักกว่านี้มีแล้ว เอาจริงบุ๋มว่ามันข้างบนมันดูสูงไปนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไร ยังได้อยู่นะคะ แล้วเราก็จะใช้เป็นสแลบนะคะทุกคน อันนี้ต้องทำหน้าบ้านก่อนเพราะว่าเราไม่มีแบบหลังบ้านให้ดูนะคะ <laughs> อันนี้มันจะอยู่ประมาณนี้ ปึ๊บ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 อืม ขนาดเท่ากันเลย ปึ๊บหนึ่ง สอง สาม สี่เดี๋ยวนะ เอ่อ หนึ่งสองสามสี่ อีกอันหนึ่งห้าแล้วก็ลงอ่ะ น่าจะได้นะคะ อืม <laughs> ไม่รู้ว่าได้ไหมแต่บุ๋มคิดว่าได้ อันนี้มันจะเป็นแบบว่าเป็น แบบนี้ขึ้นมาเรื่อยๆใช่ไหมอ่า เราก็จะทำตามที่เราคิดนะคะ ก็คือบุ๋มจะเว้นช่อง อืม มันก็จะได้ลักษณะประมาณนี้มาโอ้โห อลังการไม่ไหวนะ และตรงเนี้ยเว้นไว้ทำอะไรอ่ะ อืม เว้นไว้เฉยๆงั้นเหรอ บุ๋มว่าไม่ใช่อ่ะมันต้อง งั้นเดี๋ยวบุ๋มใส่เป็นอะไรสักอย่างนะคะทุกคน ดูนะ เรามาสูตรมั่วของ Swiftie Craftmer กันเถอะทุกคน <laughs> ถ้าให้บุ๋มได้ทำอ่ะนะบ้านหลังนี้มันจะแบบ มันจะเป็นบ้านที่ ทุกคนคาดไม่ถึง ตรงนี้บุ๋มก็จะใส่เป็นกระจกดำนะคะอาจจะไม่ได้ตกแต่งภายในก็ต้องขอโทษด้วยนะคะทุกคนหรืออยากให้ตกแต่งก็อาจจะมาตกแต่งนอกคลิปเนาะ เป็นคลิปแบบ Minecraft สร้างไปเรื่อยหรือว่าเป็น Minecraft ไลฟ์สดอะไรอย่างเงี้ยทุกคน คือบุ๋มไม่ได้มานั่งนั่งทำอะไรที่มันใหญ่ๆนานแล้วนะคะทุกคน เพราะว่าอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เพราะว่าคิดไม่ออกด้วยแหละอย่างหนึ่งนะแต่ที่จริงตรงนี้บุ๋มปล่อยเป็นกระจกขึ้นไปทั้งหมดเลยก็ได้นะ เพื่อความกิ๊บเก๋และความปังนะคะ โอเคตอนนี้บุ๋มจะปิดมาเลยนะคะ มันคืออะไรของบุ๋มก็ไม่รู้แต่บุ๋มก็วางไปแล้ว ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บนี่ เป็นลักษณะประมาณนี้นะคะส่วนตรงนี้อ่ะเราจะเริ่มจากตรงนี้ มาจนถึงตรง นี้ ตรงนี้แล้วกันอ่ะบุ๋มจะทำการ ทับฟิลนะคะ อืม นี่ โอ้โห เริ่มหรูขึ้นมาแล้วค่ะทุกคนเยี่ยม <laughs> โอ้โหนี่หน้าบ้านนะหลังบ้านยังไม่ได้คิด <laughs> หลังบ้านอีกต่างหาก แล้วเราก็จะวางมันจะมีพุ่มไม้นะคะ เราก็จะใช้เป็น นี่ละกันนะสีนี้ให้มันดูเรียบหรูนิดนึง อ่า ลักษณะนี้นะคะ ก็ตรงนี้ด้วย สมมุตินะตรงนี้ก็จะมีทางเดินเชื่อมอีกทีนึง อืม เยี่ยมเป็นแบบนี้ก่อนนะคะโอ้โหหลังใหญ่มากเลยทุกคน ใหญ่จริง <laughs> ผมไม่เคยทำบ้านโมเดิร์นที่หลังใหญ่ขนาดนี้มาก่อน อ่ะเดี๋ยววางอันนี้ยาวๆมาก่อน บ้านของเราขนาดมันจะไม่ได้ใหญ่แบบว่าเวอร์วังมากนะคะเพราะว่า คนตกแต่งเนี่ยคิดไม่ออกนะบุ๋มนี่คิดไม่ออกตอนนี้ <laughs> จะตกแต่งยังไงดีนะ ตอนนี้ปิดมาก่อนขั้นแรกอืม โอเค เอาความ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 ยาวของบ้านประมาณนี้ แล้วก็อันนี้ไปเลย บ้านหลังนี้จะเหมือนจะหลังใหญ่นะคะ แต่ก็ใหญ่จริงๆนั่นแหละ ความเป็นจริงอะ แล้ว ตรงนี้จะขยับออกมานิดนึง นี่ โอเค เป็นลักษณะนี้นะคะ อือฮึ นี่ประมาณตรงนี้แล้วกัน อืม ปึ๊บ ปึ๊บ อืม ตรงนี้เดี๋ยวมันจะเป็นชั้นสอง ชั้นสองอยู่ตรงไหนอะน่าจะอยู่ประมาณตรงนั้น หนึ่ง สอง สาม โอเค งั้นตรงนี้บุ๋มจะ ไม่ เอาไว้ใส่กระจกไหม ถ้าไว้ก็จะเป็นแบบนี้ ตรงนี้ก็ปิดไปเลย อืม <laughs> แล้วไม่จำเป็นต้องมี texture ทั้งบ้านนะทุกคน แต่ว่า ตรงนี้ อืม ลองสีขาวขึ้นมาก่อน แล้วเราก็ต่อด้วยสีส้ม <laughs> ปิดมา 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 อืม แล้วก็ต่อด้วยสีขาว สีขาว แล้วก็ทำแบบนี้ ชึบชึบชึบนี่ มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ซึ่งถามว่างงไหม งงค่ะ ตรงนี้บุ๋มจะเว้นไว้ใส่กระจกทั้งหมด เพราะว่าอาจจะเป็นแบบ ตรงทางขึ้นพอดีอะไรอย่างนี้นะคะ อ่ะ แล้วก็เชื่อมกันตรงนี้ ขึ้นมา อืม เป็นลักษณะนี้ ตรงนี้ก็ขอเพิ่ม texture นิดนึง อะไรอย่างนี้นะคะทุกคน โอ้โห จับไม่ไหว <laughs> จับไม่ไหว เฮ้ย ดูทุกคนดู skill ความนั่งสร้างมั่วของบุ๋มสิ ใครจะชอบดูก็ไม่รู้ หรือว่าใครจะไม่ชอบก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ถ้าบุ๋มทำไม่สวยอะไรยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เดี๋ยวขอปิดตรงนี้ทั้งหมดก่อนนะคะ เรียบร้อย เป็นลักษณะนี้ อ๋อ แล้วตรงนี้ก็จะมีไอ้นี่ไง เส้นไอ้นี่วิ่งมาด้วย ลืมไปเลย ว่าเคยมี <laughs> เอาไว้ตรงนั้นแล้วกัน อือฮึ จากนั้นก็ปิดหลังคาตรงนี้ให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราปิดตรงนี้เหมือนกันนะคะทุกคน ปึ๊บ โอ้โห ฝนตกบ่อยเกิน <laughs> โอเค ปิดข้างบนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปบุ๋มก็จะมาใส่ texture ตรงนี้นิดนึง ให้มันดู กิ๊บเก๋ ปังปริเย่ ปังปริเย่ <laughs> อะไรคือปริเย่ <laughs> โอเค จะเป็นลักษณะนี้ โอเค บุ๋มคิดว่าน่าจะได้อยู่นะคะ ต่อไปก็คือการใส่เป็นกระจกแผ่นสีขาวแล้วกัน อุ๊ย ไม่ดีกว่า เดี๋ยวมันจะไม่ตัดเนาะ เอาเป็นสีฟ้าแทน คือมันมีสีดำเยอะแล้วบุ๋มขอใส่เป็นสีฟ้าบ้าง <laughs> เพื่ออะไรก็ไม่รู้ เพื่อแค่ว่าแบบเราชอบอะแล้วก็ ตรงนี้ เอ๊ะ เดี๋ยวบุ๋มขอปิดพื้นข้างในก่อนแล้วกันนะคะทุกคน น่าจะต้องเป็นบล็อกคอทั้งหมดนี่แหละ มา จากนั้นก็ปิดตรงนี้นะคะ โอ้โห ทุกคนบอกเลยว่ามาราธอนมาก <laughs> คลิปนี้คือแบบมาราธอนมาก ต่อไปทางขึ้นที่บุ๋มบอกว่ามันอาจจะเป็นประมาณช่วงนี้นะคะ อืม บุ๋มทำประมาณนี้ดีกว่า ไม่อยากทำแบบว่า <laughs> ใหญ่ไปเมื่อกี้มันดูใหญ่ไปนิดนึง แต่มันดูน่ากลัวนะคะ อ่า เราเดินขึ้นตรงนี้ อืมฮึ ตรงนี้แล้วก็สามารถปิดไปได้เลยนะคะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่าฮะ ตรงนี้บุ๋มก็จะแบ่งเป็นสองห้อง เป็นห้องนั่งเล่นกับห้องกินข้าวอะไรอย่างนี้นะคะ โอเค ส่วนฝั่งนี้ อือหือ เดี๋ยวเราเว้นไว้ใส่กระจกด้วย ตรงนี้ปิดตรงกลางไปแล้วกัน อือฮึ แล้วก็ใส่กระจกนะคะ อือฮึ เรียบร้อยค่ะทุกคน ต่อไปก็คือการทำพื้นนะคะ อือฮึ เรียบร้อยค่ะทุกคน ตัวบ้านของเราก็จะมีลักษณะประมาณนี้เลยบุ๋มใส่เป็นประตูก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าประตูเป็นสีส้มไปเลยเหรอ เนี่ยมัน มัน <laughs> มันดูไม่ค่อยใช่เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าบุ๋มว่ามันก็คล้ายๆอยู่นิดนึง <laughs> ถึงมันจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เถอะนะ ตรงนี้บุ๋มข้างตรงนั้นมันจะเป็นเหมือนไอ้อะไรนะเขาเรียกเป็นเหมือนพรมเป็นเหมือนผ้าม่านใช่ปะแต่ถ้าบุ๋มติดผ้าม่านสีขาวไปทุกคนดูนะ มันจะเป็นแปลกๆอ่ะ อืม อืม มันต้องติดไปทั้งหมดแบบนี้เลย <laughs> ไมค์คราฟอะนะ ไหนดู น่ะ มันจะเป็นแบบลายๆยังไงไม่รู้อะทุกคน หรือว่าก็ใส่ไปเถอะ มันก็จะเป็นลักษณะนี้ ตรงนี้ก็ปิดนี้มาหน่อย อ่า ซึ่งข้างบนตรงนี้บุ๋มจะแบ่งนะคะ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของห้องนอน อือฮึ โอ้ ตรงนี้ลืมปิด โอ้ ลืมปิดค่ะ ประตูบุ๋มเอาไว้ประมาณตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้ก็เป็นบันไดกับหัวไปนะคะ ปั๊บ แล้วก็ใส่ประตูไป เอาเป็นประตูที่ดูน่ารักขึ้นนิดนึง นี่ เดี๋ยวเราใส่ไฟด้วยดีกว่า <laughs> บ้านหลังนี้มืดซะเหลือเกินนะ ไม่มีไฟสักดวง ปิช อ่า โอ้โห อย่างเฟี้ยว แล้วบุ๋มก็จะทำเตียงนอนนะคะ ตรงนี้แล้วกัน ปึ๊บปึ๊บ อือฮึ เดินเข้ามาก็เจอเตียงนอนเลย อ๋อ แล้วเราก็จะมีปลายเตียงด้วยนิดนึง <laughs> เพื่อความน่ารักปุกปิก อืม นี่ โอ้โห ก็ในห้องก็จะเป็นบรรยากาศประมาณนี้ ซึ่งถามว่าทำไมบุ๋มถึงยังไม่ตกแต่ง เพราะว่าตอนนี้บุ๋มยังคิดไม่ออกนะคะทุกคน เดี๋ยวเอาไว้ตกแต่งตอนไลฟ์สดแล้วกันเนาะ โอเค ในบ้านก็จะประมาณนี้ แล้วก็ปักอันนี้ไว้ ตรงนี้ก็จะเป็นประตูออกไปข้างนอกได้ด้วยนะคะ มาอุ๊ย <laughs> ปุ๊ย ปึ๊บ อืม เรียบร้อย ปักไฟไว้ ตรงนี้บุ๋มว่ามันสูงไปนะเนี่ย เดี๋ยวค่อยมาแก้แล้วกันนะ ส่วนตรงนี้ เราปิดมา แบบนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ใส่เป็นบันได บันไดกับหัว แล้วก็กระจก จบค่ะทุกคน โห ก็จะได้ลักษณะบ้านของเราประมาณนี้ซึ่ง อาจจะไม่ค่อยถูกใจบางคนยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ <laughs> อันนี้ผมสร้างตามจินตนาการด้วยแล้วก็ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเหลือข้างหน้านิดนึง ทีนี้บุ๋มเอาไว้ใส่ประตูเพราะว่าแบบว่าเราอาจจะอยากเดินมาแบบว่าเป็น เอ่อเขาเรียกว่าอะไรลานจอดรถอะไรอย่างนี้นะคะ ทีนี้บุ๋มจะ ทับ fill เหมือนเดิม แล้วเราจะใส่เป็นบล็อกที่มีชื่อว่าเอ่อ นี่ ตกใจหมดเลย <laughs> เรียบร้อยเป็นแบบที่คิดนะคะ ตืดตืดอืม อ่าฮะ ได้ลักษณะประมาณนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราใส่ใบไม้ แทรกเข้ามา มับ โอ้โห เหมือนกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว เหลือแค่ใส่ไฟนี้หน่อยนะคะ ให้มัน เป็นการตกแต่ง ซึ่งบุ๋มก็จะใส่เป็น sea lantern นะคะทุกคน ตรงนั้นเป็น sea lantern ตรงนี้ต้องเป็นไฟแบบนี้แล้วแหละ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะทุกคน แต่บุ๋มรู้สึกขัดใจกับข้างบนมากเลย บุ๋มรู้สึกไม่ชอบอะขอออกนะคะ <laughs> ไม่ไหวเลย มันดูประหลาดจริงๆนะทุกคน เราทำแบบนี้ก็ได้นะที่จริงอะ ถ้าเราไม่อยากปล่อยโล่งทั้งหมด ปุ๊บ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  มันก็จะเป็นระบบประตูสองชั้นอะไรเงี้ยทุกคน <laughs> มันก็น่ารักอยู่นะ นี่ เนี่ย โอเค แบบนี้ก็ยัง พอดูได้อะไรได้อยู่นะคะทุกคน <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้แล้วค่ะทุกคน ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้บุ๋มด้วยละกันนะคะทุกคนสำหรับการตกแต่งเอาไว้ในไลฟ์สดแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ เย้